ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อ อาร์ พี ใหม่มาแล้ว ใครอยากเปิดเนี่ย เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะ ใช้เงินไม่เกิน สองร้อย บาท เราก็สามารถเปิด อาร์ พี Level หนึ่งได้ละ แล้วก็ตัวชุดมัมมี่กับหมวกหนามเนี่ย รู้สึกว่าจะต่อเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเลยอะ ใครยังไม่มีเนี่ยรีบสุ่มเลยนะ เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะ เติมทางเว็บเนี่ย ราคาจะถูกลงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ริชแมนช็อป ดอท คอม นะ เติมทาง Line ก็เหมือนเดิมเลย เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมย์จะไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ตีหนึ่งตามหลังมา เหลือตัวหนึ่งอะ หรือว่าเขาแยกลง เฮ้ย วิวสันปะน่ะ เขาอาจจะแยกลงนะ เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบนปะ ใช่ มีคนอยู่ข้างบน สองตัวตายเลย โอ้ยเอดับว่ะ ไม่มีคูณแปด ต้องไปซื้อคูณแปดก่อน ใครที่ชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี หรือว่า Mobile Legends เนี่ย เป็นสายเติมน้อยนะครับ หรือว่าสายฟรีเนี่ย แต่ว่าอยากลองใช้สกินตัวละครใหม่ๆ หรือไม่ก็อยากใช้ไอเทมเทพๆนะครับ แนะนำให้ลองโหลดเอ่อแอป UGGAME มาใช้นะครับ เป็นแอปให้เช่า ไอ ดี เกมนะครับ มี อาร์ โอ วี เอ่อ Mobile Legends แล้วก็เกมอื่นอีกมากมายเลย ถามว่าทำไมต้องเช่านะครับ ตัว ไอ ดี ที่มีให้เช่าเนี่ยเป็น ไอ ดี ที่มีไอเทมแล้วก็สกินหายากนะ ค่าเช่าเนี่ยถูกมากเลยนะครับ มี ห้า บาทก็เช่าได้แล้ว ใครที่อยากลองเล่นสกินตัวละครเทพๆนะครับ ต้องนี่เลย UGGAME นะครับ แอปให้เช่า ไอ ดี เกมนะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับ ใน Play Store นะ ของ Android นะครับ อ๋อ ในโพในโพ ข้างนอกก็มี โอ้โหติด โอ้ โอ้โหตายตาย โดดลงมาเฉย โอ้ตายตาย โดดลงมาเฉยเลยเมื่อกี้โถ อืมอยู่ไหนหมดเอ้ยเห็นละแวบๆคนเดียวหรือเปล่า มีรถจอดอยู่นะ ในบ้านในบ้านเอ้ยแล้วเป็นเลี้ยวไม่ไปโถ แหม นั่งแบบสงบเสงี่ยมด้วยนะ แหมแล้วนั่งแบบนี้ เฮ้ย โถยนึกว่าจะนั่งเฉยๆผมก็จะเอาไฟปา เล่นประมาทอีกแล้วนะเมื่อกี้ มีรถจอด มีวิ่งอยู่นะ มีตัววิ่งอยู่ ข้างบน เฮ้ยตัวใกล้เฮ้ยอยู่ข้างบนนี่หว่า มีตัวอยู่ข้างบน โอ้โหนอนอยู่ตั้งนาน จริงบ้านเนี้ยไอ้ตรงข้างหลังเนินเราเนี่ยยิงเราได้นะครับ ถ้าจะนอนนี่อย่าพยายามไปชิดหน้าขอบหน้าต่างหน้ามากเกินไปนะ เพราะว่าด้านหลังเรายิงเราฟรีเลย เนี่ย ถ้าเราเฮ้ยนั่นไง โอ้ยเกือบเกือบโอ้โหเกือบตาย โอ้ตายแล้ว ตกใจเลยเมื่อกี้วูบเลยนึกว่าไม่รอดแล้ว ตัวนี้ตัวนี้เป็นงานเกือบไปแล้ว น่าเหลือเออข้างบนข้างบน อุ้ยเจ็บหนักไหมเนาะ โอ้เสียดายไม่น็อก เฮ้ยคูณแปด เฮ้ยรถ นึกว่าใส่คูณแปดอยู่โถ ตรงนี้มีรถนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะเข้าวง เอ้ย บ้านมันในวงนี่หว่า เอ้ย ในแท่นเล่นได้อยู่ แต่ผมว่ามีคนว่ะ อืม มี มี มีเสียง มาแล้ว ตายเลยตัวเดียว ไกลๆเลยไกลๆ น่าจะตรงบ้านวะ อยู่ไหนวะเสียงมัน อ๋อเห็นละ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เสียดาย ยิงว่าวไปเฉยเลยโถ่ย ตรงบ้านนะเสียงปืนเมื่อกี้ สโมก โอ้ปลาใกล้เลยแสดงว่าอยู่ใกล้นะเนี่ย เฮ้ย เอาตกใจนึกว่าคนโห อยู่ไหนวะ เฮ้ย เห็นแล้ว ใช่ปะ อยู่ตรงนี้ไม่เห็นนะดิ เตรียมตัวแล้ววงมา รถผมอยู่ไหนเนี่ย เร็วเร็ววงมา วงมา วงมา โล่งเลย โล่งแบบโล่งเลยอะ ผมว่าโซนแถวแถวโซนบ้านนี่แหละ เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เรียบร้อย ตัวเดียว ตัวเดียว ผมว่าน่าจะ เนี่ยโซนเนี้ยผมว่า เพราะว่ามันมีเสียงปืนจากแถวแถวบ้านนะ เขาน่าจะแบบ เข้าวงอะ หรือว่าอยู่ในบ้าน เฮ้ยจะจอดดิ กดผิดเมื่อกี้โหจอดเฉย อยู่ไหนว่า อ๋อ นั่นไง เห็นละโหในบ้าน ไปรอในวงดีกว่าไป โอเค ตรงนี้สวย เฮ้ย โห ไม่โดน เฮ้ย โห ไม่โดนได้ไงเนี่ย เออ เอ้ย ปุ่มนั่งกับหมอบใช้ผสม ไม่ได้ผสมครับผม แยกกันนะครับ จานทำบาปเหยียบขี้แตกเลย เกือบ